มันติดกันอ่ะ
อ่าโอเค
โอ้โหมันสลับกันเลย
ไข่ ป่นปลาลวกผัก
โอ้โหมันเหนียวเหนียวอ่ะ
โอ้โหหน่อไม้
ทำอะไรลูก
เล่นสลาม
เล่นสลาม
มันไม่ออกมา
หนูต้องเอาใช้นิ้วแกะแค่แค่แค่ลูกลองทำ
มันต้องเอาช้อน
ไม่ไม่มือก็ได้มือมือช้อนยิ่งติดลูก ใช้มือทำเหมือนยายทำอย่างเงี้ยลูกเนี่ยทำอย่างเงี้ยหนูลองทำที่อย่างเงี้ยเนี่ยหนูค่อยๆแงะแงะอย่างเงี้ย เบาๆทำเบาๆลูก ทำทีละอ้อมข้างๆอ้อมไปเรื่อยๆอ้อมไปเรื่อยๆ
เอาต้องเอาสองนี้
ครับครับหมุนไปเรื่อยสิ หมุนไปครับหมุนไปครับนั่นแหละยายสอนแล้วเอ่อค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนค่อยๆแงะออกมาค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆออกมาทีละนิด
ย้ายออกมาให้หน่อย
พูดเพราะๆสิครับ
โอ้ยติดแก้ว
พูดเพราะๆกับยายสิครับ
ก็จะลามจริง
พูดเพราะๆยายบอกว่าเวลาพูดให้พูดยังไงนะ
เอ้ย เดี๋ยว
ยายบอกให้พูดยังไงนะ พูดยังไงลูกเวลาพูดกับคนให้พูดเพราะๆใช่ไหม ให้มีคำว่าอะไรด้วยนะ
ใช่
มีคำว่าอะไรด้วยลูก มีคำว่าอะไรด้วยลูก เวลาพูดกับคนให้มีคำว่าอะไรล่ะพูดกับผู้ใหญ่อะ มีคำว่า คำว่าอะไรนะเด็กดีอะมีคำว่าอะไรนะตา
ขอบคุณครับ
มีคำว่าครับ
ครับ
มีคำว่า มีคำว่าอะไรด้วยนะ มีคำว่า ครับผู้หญิงอ่ะมีคำว่า
ค่ะ
ค่ะผู้ชายมีคำว่า
ครับ
ครับนั่นแหละเด็กดี นะครับ
โอ้มันติดนิ้วเลยอ่ะ
ตัวอะไรบ้างอ่ะ มันคืออะไรบ้างอ่ะลูก
เฮ้ยมันเหนียวเหนียวยาวยาวเลย
ครับเนี่ยเดี๋ยวยาวๆเหรอ อืมเนาะ เออ What is color?
Blue.
เออ มีทั้งหมดกี่อันลูกนับซินับมามีกี่อันหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกมีหกอันเอาวันภาษาอังกฤษนับเป็นภาษาอังกฤษสิ
One two
<laughs>
oh one two three four five
โอ้ five no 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 มันคนละประเภท
six seven eight nine ten.
<laughs> เก่งมากครับ บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายเงยหน้าหน่อยครับ
บาย
บ๊ายบาย
โอ้โห